ทริปนี้ขับรถครั้งแรกในยุโรปแวะเที่ยวทะเลสาบลึกที่สุดในออสเตรีย
ขวา
เดินเที่ยวเมือง Hallstatt เมืองริมทะเลสาบที่สวยที่สุดในโลก ปิดท้ายด้วยจุดถ่ายวิวระดับโลก ไปชมกันครับ
เที่ยวกันนะ กับนายหนึ่งของรอยยิ้ม世界を旅しよう Let's explore, come along with me เที่ยวทุกที่ที่เธอต้องการ
นี่เรากำลังขับรถครั้งแรกนะคะ ขับรถครั้งแรกในยุโรปฝั่งขวา
ขวา
แล้วพวงมาลัยซ้าย เราต้องท่องจำไว้เลยว่าขวานะขวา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 เพื่อนบอกว่าให้ท่องจำไว้ ว่า
ก็ตื่นเต้นอยู่นะอันนี้จริงๆก็แบบ
มองไปข้างหน้าไม่ต้องมองกล้อง
ตื่นเต้นอยู่ ยังไม่ชินยังไม่ชิน
เดี๋ยวสักวันวันนี้ก็น่าจะชินแล้วค่ะ
วันนี้ก็น่าจะชิน รถก็จะเริ่มชิน
เราจะขับรถเฉพาะอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยว เข้าไปใน เวียนนาเราก็ใช้รถสาธารณะแล้ว เราก็จะไม่ได้ขับรถแล้ว
แต่ว่ารถเราจะไปคืนที่สนามบินเลย เพราะว่า
รถเราจะไปคืนที่สนามบิน
คำนวณค่าเช่าแล้วถูกกว่า
นี่ก็คือ แมปแผนที่เป็นภาษาไทย เราท่องไว้เราท่องไว้ ขวาขวาขวา มาแล้ว จุดพักรถนะคะ มาซื้อกาแฟ เติมน้ำมันเข้าห้องน้ำ อันนี้ขอกาแฟนม กาแฟนมอะไรก็ได้ ไม่หวาน ยุ่งแล้ว <laughs> อ่านไม่รู้เรื่อง
ลาเต้
โอเค ลาเต้ค่ะ
ก็
มาแล้วค่ะ ตอนนี้เรากินแฟ เราแวะมากินแฟ จุดพักรถนะคะ
มีฝาเลย
แล้วยังไงอ่ะ กินไปเถอะ <laughs> ฝาไม่ดี
อยากว่ะ
วันนี้อากาศร้อน อากาศร้อน วันนี้อากาศหนาว ว้าย โอ้ นึกอะไรไม่ออก
คาปูชิโน่ก็อร่อย
แมคโดนัลล์เลยอยู่ฝั่งนู้น อร่อย
อันนี้จุดพักรถที่ไม่ม
ชนแก้ว ชนแก้ว
ี shop ขายของไม่มีอะไรเป็นแบบห้องน้ำไม่เฉย
ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะ รถเราค่ะ รถโฟล์คค่ะ รถโฟล์ค
วัด
ใส่กระเป๋าเดินทาง2ใบใบใหญ่ๆได้
ของโค้ก
เป็น SUV ดื่มด่ำกับธรรมชาติในการกินแฟพร้อมหน้าหนาว
เดี๋ยววันนี้เราจะไปทะเลสาบสองทะเลสาบแต่ปลายทางเราคือไฮสตัด
ไฮสตัส ไฮสตัส
ระหว่างทางเนี่ยทะเลสาบแหมจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไร
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถคู่ชีพของเรา รถคู่ใจ ไม่ใช่รถคู่ชีพ รถคู่ใจ อ้าว เปิดรถหัวเหอะ เรามากัน2คนกว่าจะที่จะไปเจอกรุ๊ป เราจะต้องผูกมิตรกันไว้ห้ามตีกัน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอึน อ้าว เปิดรถหัวเหอะ โอเค เราจะเดินทางแล้วนะคะ เจอกันใหม่ โอ้โห ข้างหน้าเป็นทะเลสาบแล้วนะคะนี่
ทะเลสาบทราวส์
ทะเลสาบทราวส์
โอ้
สวยงาม
โอ้
ขับไปขับไปไม่ต้องตื่นเต้น
แต่เราไป
เขียวเสียวค่อยๆไป มีเมฆลอยอยู่ยอดเขา
เลี้ยวซ้าย
อีก600 เมตร ว้าว ข้างๆข้างซ้ายเป็นทะเลสาบแล้ว เราจะแวะกินข้าวที่เพื่อนห่อให้ที่นี่นะคะ แล้วก็ลงไปถ่ายรูป
ดูยัง 9:30 อยู่เลย
อ๋อเหรอ นึกว่าเที่ยงแล้วอ๋อ9:30อ๋อเมื่
9:30อยู่
อเช้าเราเช้าไง ลืมไป
เลี้ยวซ้าย
นี่เราจะเลี้ยวซ้าย
เมตร
ดีเลยที่ฝนหยุดตก พอดี รอถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนนะ <laughs> เมื่อไหร่ไม่รู้ อันนี้ปั๊มน้ำมัน ยี่ห้ออะไรเนี่ย ปั๊มชีช่อง แต่ขับมาก็จะเจอแต่ปั๊มนี้นะ โอ้เป็นจุดพักรถก่อน โอ้แล้ว
จอด
แล้วเราจะไปเดินยังไง
นี่อยู่ข้างในนี่เดี๋ยว
เดินไป
เดินไป
เดินอีกแก ดูท่าทางเหมือนไกลเลยเนาะ
เรากำลังเดินไปที่ทะเลสาบทราวส์ครับ
เฮ้ยหนาว
ไปดูไม่แน่ใจว่าเป็นปราสาทหรือว่าเป็นโบสถ์นะครับอยู่กลางน้ำเลยนะอยู่กลางทะเลสาบ
เราต้องข้ามสะพานเข้าไปใช่ป่ะ
มันเดี๋ยวเดินข้ามสะพานไป
เราก็เดินสะพานไปวันนี้อากาศมันหนาวเพราะฝนมันตกด้วยแหละ
สวยสวย เป็นไงวันนี้นั่งรถ
โอเคเสียวๆไงไม่รู้
<laughs> มันก็จะไม่ชิน
มันขับฝั่งขวา มันต้องอยู่เลนขวาแล้วขับฝั่งซ้ายเสียวๆไงไม่รู้มันไม่ชินนะ
พอคนนั่งไปอยู่ฝั่งขวาก็จะเสียวๆ
มัน ดูยังไงไม่รู้กลับบ้านไปไม่รู้จะขับรถถูกเลนป่ะ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า สวยงามขนาดไหนนะทะเลสาบชาร์ลส์
มองเห็นไร
นะครับวันนี้อึมครึมเลยไม่รู้ภาพออกมาจะเป็นยังไงเลย
ภาพก็จะออกมาอื่นๆหน่อย
อื่นๆสงสัยต้อง
รวมทั้งคน
แต่งภาพแบบให้มันแบบอื่นๆนิดนึง
ข้างหน้าน่าจะเป็นร้านอาหาร
ทึบๆอื่นๆ
คนที่นี่แต่งตัวไปเที่ยวทะเลสาบดูสิคะ เขาใส่ชุดราตรีรองเท้าส้นสูงนะจ๊ะ เขาใส่ชุด กระโปรงยาว เขาเรียกว่าเขาแต่งตัว ผู้ดี ไม่ได้ใส่แบบ ถ้าเป็นเราเราแค่เกงยีนอะเนาะ
อ่าฮะ
อะไรประมาณนั้นอะ
โอ้เขียวชอุ่มเลย
เขียวมากเพราะฝนมันตก
โอ้
โอ้มองเห็นแล้ว
โอ้อากาศเย็นนะเนี่ย <laughs> ดีนะคิดถูกแล้วใส่3ชั้นเนี่ย
หนาวไหม นี่ใส่เลกกิ้งข้างใน
นี่วางแผนมาเรียบร้อย
นี่ใส่ Heattech ข้างในนะคะแล้วก็ใส่
อ่าฮะ
Heattech ถุงน่อง แล้วก็ใส่ชุดกระโปรงแล้วก็ใส่เสื้อโค้ทนี่ ข้างบนไม่หนาวนะหนาวขา นี่ขนาดใส่ถุงน่องกันหนาวแล้วนะ
อากาศเย็นน่าจะประมาณ10กว่านะตอนนี้
ใช่
10ประมาณ10
หนาวมากค่ะ หนาวหูจะหลุด มือนี่เย็นเจี๊ยบน้ำตาจะไหลลง ว้าย แต่โอเคนะ บรรยากาศสุดๆทุกคนดู บ้านอยู่ริมทะเลสาบมีเรือด้วย แต่คงไม่มีใครออกอ่ะ ตรงนี้เรือน่าจะหนาว อันนี้เรา ไม่แน่ใจน่าจะโบสถ์นะ เข้าได้เลยหรือเปล่าคะมันมีที่
น่าจะ ไม่ชัวร์เดี๋ยวไปเช็คก่อน
น่าจะเข้าได้เลยนะ
นี่คือทะเลสาบทราวส์ทะเลสาบที่ลึกที่สุดในออสเตรีย น้ำใสราวกระจก โอบอ้อมด้วยภูเขาเขียวขจี เป็นที่พักใจของทั้งคนท้องถิ่นและนักเดินทางครับ กลางทะเลสาบจะเห็นปราสาทเล็กๆอยู่บนเกาะ นั่นคือชลอตออต ปราสาทอายุกว่าพันปีที่ทั้งโรแมนติก ทั้งลึกลับ ราวกับหลุดมาจากนิทาน ถ้าอยากรู้ว่าความสงบในแบบออสเตรียหน้าตาเป็นยังไง ที่นี่แหละครับคือคำตอบ
นี่ไงคะ
อ๋อ นี่ไงเขามีค่าเข้าหรือเปล่า จ่ายตรงไหน
ไม่มีใครดูนะคะ
ฮะ เขาไปจ่ายตังค์กันตรงไหน สรุปว่าวันที่เราไปนะครับ น่าจะเป็นวันหยุดของเขานะครับ ร้านอาหารก็ปิดหมดนะครับ ก็เลยสงบอย่างนี้นี่เอง หลังจากเที่ยวปราสาทแล้ว เราก็หาจุดแวะพักริมทะเลสาบ เพื่อปิกนิกกันแบบโรแมนติก2คน
เงียบเหงา ปิดหมด
เพราะเพื่อนห่อข้าวมาให้กินระหว่างทาง ซึ่งจุดนี้ก็ปิดหมดครับ ดีที่ห้องน้ำไม่ปิด แต่วิวทะเลสาบสิครับ สวยมาก สุดท้ายก็ปิกนิกกันในรถเพราะข้างนอกหนาวมากครับ หลังจบความโรแมนติกแล้ว เราก็แวะซูเปอร์มาร์เก็ตแถวนี้ครับ เพื่อหาขนมติดรถระหว่างเดินทางต่อ แล้วก็ถือโอกาสไปสำรวจของด้วยครับ และสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยก็เกิดจนได้
เราต้องไปไหนเนี่ย
เอาสัตว์ของฉัน ไม่เห็นอะไรเลย ฝนตกช่ำเลย หมอกหนาตึบ เดี๋ยวลุ้นกันอีกทีว่าพรุ่งนี้จะเห็นไหม วันนี้ไม่เห็นเลย <laughs> หมอกลงจัดด้วย World Heritage View ของฉัน ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> มีแต่หมอก <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปสกายวิวสักหน่อยไหนๆก็มาแล้ว ครับ อันนี้คือร้านอาหารข้างบน มานั่งกินได้ เบียร์ถูกดีนะแต่ว่าเราไม่ได้ดื่มเพราะว่าเราต้องขับรถยังต้องขับรถอยู่อีกนิดนึง เดี๋ยวเย็นนี้จัด ไปเราไปเดินดูสกายวิวกัน ไหนๆก็มาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาอย่างสูง ไปดูสักหน่อย เดี๋ยวเราดูกันว่าพรุ่งนี้ จะ เป็นอย่างนี้ไหมถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงไม่ขึ้นมาแล้วแต่ถ้าไม่เป็นนะครับเดี๋ยวเรามาแก้ตัวใหม่ ก่อนกลับไปวีน เวียนนานะครับเขาที่เขาเรียกเวียนนาว่าวีน ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วถ่ายภาพมันกลางฝนเลยนี่แหละ จากนั้นเราก็นำรถไปที่จุดจอดรถของเมืองเพื่อนั่งรถตู้เข้าไปในหมู่บ้านเพราะหมู่บ้านนี้เขาไม่อนุญาตให้รถภายนอกเข้าครับวันนี้เราพักที่โรงแรม Heritage ครับโรงแรมยอดนิยมในเมืองฮัลสตัทอายุกว่า500ปีอยู่ริมทะเลสาบพร้อมวิวแบบโปสการ์ดที่สวยมากครับตัวโรงแรมตกแต่งแบบออสเตรียดั้งเดิมผสมผสานความสะดวกสบายสมัยใหม่ไปชมกันครับว่าห้องพักเป็นอย่างไรบ้าง
ว้า ว มาดูกันแล้ว เอาอะไรก่อนดี ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำที่นี่ที่ไหนคะกว่าเราจะเดินทางมาได้ ที่นี่ที่ฮอลสตัท ที่ โรงแรม Hermitage Hotel นี่ห้องน้ำกว้างมาก มีอ่างด้วย เขาแยกส่วนแยกส่วน แยกส่วนห้องส้วมห้องอาบน้ำแยกกัน นี่เดินออกมาเดินออกมา เตียง king size ของเราสบายแล้ว นอนดิ้นไปเลย แต่สิ่งที่อยากจะโชว์ให้เห็นกับทุกคนวันนี้ ได้แก่แทนเทร โอ้ยโอ้ย <laughs> วิวค่ะวิว โอ้โห นี่ฝนเริ่มซาแล้วหมอกเริ่มน้อยลงแล้ว แต่คือฝนก็ยังตกอยู่ค่ะ ดู มาดูวิวค่ะ มาดูวิว มาดูด้านซ้าย โอ้โห สวยมาก ด้านซ้าย แล้วก็ดู มองไปข้างหน้า ทะเลสาบ เอ๊ะหงส์อยู่ไหนห่านอยู่ไหนนี่
เก็บของเรียบร้อยแล้วเราไปเดินชมเมืองฮัลสตัทกันครับ
มาค่ะ ออกมาเดินเล่น ฝนตก ก็เลยออกมาเดินเล่นก่อน เราต้องกินข้าว6 โมงเย็น ออกมาเดินเล่นชมเมืองเขาโอ้โห สวยนี่ อันนี้เรา มาเดินดูตามร้านค้า อันนี้ คงจะเป็นของที่ระลึกอะค่ะ แต่ไม่น่าจะใส่ได้ ไปถึงนู่นน่าจะแตก ทำน่ารักดี เออ น่าไปห้อย ตรง terrace บ้านนะ นี่ ร้านนี้มีหินค่ะหิน ว้าว ลงไปก็เป็นทะเลสาบ นี่มาชมเมืองก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลางคืนค่อยออกมาอีกรอบหนึ่งมาถ่ายรูป น่าจะเป็นไฟสวยอยู่แต่ร้านน่าจะปิดแล้ว เสียดายถ้าฝนไม่ตกนี่จะดีมาก แต่ก็ได้ความสวยไปอีกแบบหนึ่งอะนะ
เราจะปล่อยคลิปให้ยาวๆเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เต็มอิ่มกับความสวยงามของเมืองฮัลสตัท
ฝนพรุ่งนี้ก็ตกด้วย โอ้โห มุมนี้สวยมาก ฟ้า ดูดิ สวยไหม เดี๋ยวไปยืนถ่ายตรงนู้นด้วย โอ้ บ้านไหล่เขาสวยจริง กลางคืนน่าจะมีไฟแล้วน่าจะสวยอะค่ะ ว้าวเลย เดี๋ยวรอเขาถ่ายเสร็จก่อนนะ แล้วเราค่อยไปถ่าย มุมนี้เลย ได้ไหม ไม่ได้ ได้คน ถ่ายไปเถอะ ติดคนเยอะแยะ
ไม่จริงหรอก นี่
โอ้ สวยปะว้ารถบักเอฟ มาค่ะ มา เฮ้ย เอาตรงนี้ไหม เราไปตรงนี้ดีกว่า ตรงน้ำ เราถ่ายจากน้ำขึ้นไปเห็นทะเลสาบเห็นบ้านบนเนินเขาด้วย ก็เป็นมุมดีๆ ไม่น่ามีถังขยะเลย <laughs> เสียบรรยากาศ อุ๊ย กาบกาบกาบ กาบกาบ ทำอะไรอ่ะ จะออกไข่เหรอ อยู่ดี โอ้โห งานยากซะด้วย ต่อ ตะกี้พักเบรกถ่ายรูปกันนะคะ ตะกี้พักเบรกแล้ว มาแล้ว โอ้ เรามีบ้านอยู่ริมน้ำกับเขาบ้าง ชมบ้านเมืองเขา ชมบ้านเมืองเขา สบู่ร้านขาย บวบขัดขี้ไข่ โอ้ย ก็กบ เดี๋ยวเราค่อยมาไง นี่ก็สวยเนี่ย วิอะไรชูครีมวาย ชูครีมปะ ชูครีมในตู้ อ้าวมา หวานจ่อยกลับไปน้ำตาลขึ้นกันหมด มาค่ะต่อคิวชูครีม ลองท้องซะหน่อยกันจะไปกินข้าว ว้าวว้าวปะ นี่วิธีแกะสลักของเขานะคะนี่ เขามีวิดีโอให้ดู แกะสลักไม้ค่ะแกะสลักไม้ ฮะอ๋อต้นจากลำต้นของต้นไม้ใหญ่ที่นี่ แกะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ ดูสิ แต่เรา คงไม่ได้ ห่ออะไรกลับ เพราะว่าห่อไม่ไหวกระเป๋าเต็ม เต็มตั้งแต่มายันกลับโอ้นี่เกลือ อ๋อใช่ใช่เพราะเมื่อกี้เราไปเหมืองเกลือมา เรานี่ถ้าฝนไม่ตกนะจะเป็นแบบนี้ เออห่อกลับบ้านไปก็คงจะ ชมจากรูปชมจากรูปแล้วกัน โอ้ ที่รีดแป้ง ที่รีดแป้ง รีดเป็นรูป ต่างๆนะคะนี่ เข้าใจทำนะ ใช่ใช่ที่นี่เขากินขนมปังกันเนาะ น่ารักเชียว น่าจะเป็นของพื้นเมืองเขาปะ เยอะมากเลย น่าจะต้นไม้จากลำต้นเยอะมาก ไปค่ะ ไปต่อร้านอื่นกัน นี่ค่ะออกมาจากร้านเมื่อกี้ ออกมาปั๊บเป็นน้ำตก น้ำตกนี้สี่โคนเนี่ยดูรู้เลยว่าไหลมาจากบนเขา พระดินลงมาแน่เลย เนาะ
อืม
ใช่ไหม ดูดิฝนตกขนาดนี้ทั้งวันอะ
ถ้า ฝนไม่ตกอาจจะใสกว่านี้นี่ฝนตก
น่ากลัวเนี่ยถ้าตกอย่างเงี้ยสัก4 วันเนี่ย ไม่กล้านอนนะนี่ กลัวเลย เป็นคนปอดแหกจ้า มา อันนี้เดี๋ยวเราเดินกลับไปที่พัก เมื่อกี้เราได้ถ่ายไหม ตรงนี้เหมือนเราไม่ได้ถ่ายนะ เราถ่ายรูปแล้วแต่เรายังไม่ได้ ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูเลย ไปค่ะไป เดินทะลุ ตรงนี้ไป ตอนนี้กี่โมงแล้ว
5 โมง
ยังไม่ถึงเวลากินข้าวใช่ไหม
ลองไว้สัก
ทำไมจองเย็นจัง
อะไรนะ
จองเย็นจัง ทำไมจองเย็นจัง
ก็กะเวลานู่นนี่นั่น
โน้นี่โอ้โห ว้าว เราก็อยากถ่ายรูปถ่ายวิดีโอสวยๆ ไปให้เพื่อนๆดู แต่ให้เรามาอยู่ที่นี่ก็คงไม่ไหวอะหนาว หนาวไม่ไหวหนาวไม่ไหวพี่ อุ้ยหมา หมา หมาบ๊อกบ๊อก เอา น่าสงสารมันนะมันน่าจะหนาว นี่ค่ะ Heritage Hotel โรงแรมที่เราพักนะคะโรงแรมข้างหลัง เป็นโบสถ์ ทำไมเมื่อกี้เราไม่เดินไปด้านหลัง ทำไมเราเดินมาด้านหน้า สวย นี่ก็โบสถ์นะคะนี่ อันนี้ก็โบสถ์นะ แต่เป็นน่าจะเป็นโบสถ์เล็ก เมื่อกี้เข้าไปหน่อยนึงบางสถานที่ของที่นี่เนี่ย ค่าเข้าอาจจะเสียค่าเข้า บางทีนะคะต้องดู อาจจะเสียค่าเข้าบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ นี่นะคะวิวจากหลังห้องเรา ถ่ายมาจะเจอตรงนี้นี่ที่เราเปิดถ่ายเมื่อกี้ นี่คือวิวหลังห้องพักเรานะคะนี่ เราอยู่ที่นี่คืนหนึ่ง เราควรจะต้องใช้ สถานที่ให้คุ้ม โอ้โห ตอนนี้คือหน้าร้อนของเขาแล้วนะคะหน้าร้อนกำลังเปลี่ยนฤดูกาลฝนก็เลยตก นะตรงนี้ ออสเตรีย อีก2 วันแล้วก็จะไปเวียนนาด้วยเข้าเมือง เออ ดีจัง โอ้นกเป็ดน้ำกาบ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  อืม นี่คือวิวบ้านเรา บ้านพักเรา เออ สวยจัง เฮ้ย โอ้หงส์ เดินไหวไหม เราต้องเดินอ่ะ <laughs> นี่ค่ะ อีสาเราอยู่ไหน เออเขาคงถ่ายรูปอยู่ มาแล้วค่ะรอบเย็น ต้องเงียบเงียบเขาถ่ายรูปกัน อันนี้คือ เวลา2 ทุ่มกว่า ยังไม่มืดเลย มืดช้า นี่ มุมมหาชนสุด โปสเตอร์ชัดๆอะไรก็ดียกเว้นมีราวบันไดเนี่ย อีสาที่บ้านก็ ตั้งกล้องแข่งกัน <laughs> มุมมหาชนมากถ่ายรูปไว้แล้ว สุดๆไปเลย หนาวด้วย พรุ่งนี้ก็ฝนตกอีกไม่รู้จะได้กลับไป ขึ้นกระเช้าเปล่า เงียบๆเราก็จะ ดูหน้าคนถ่ายดิอินแล้วเนี่ย คิดลึกอะไร ง่วงก็ง่วง ตอนนี้ที่ไทยก็ ตี 2ไปแล้วมันถึงได้ง่วง
เรื่องราวของเรายังไม่จบง่ายๆ โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ